เอายัง
เอาประชาธิปไตยตลอดชีพแล้ว ประชาธิปไตยตลอดชีพ มันก่อนหรือยังวะ ระแวงมันก่อนหรือยังวะ นั่งนั่งนั่ง นั่ง
ซูมหน่อยซูมหน่อย
ไปลองนี่ไหนหน่อย อันนี้หน่อยวิดีโอเนี่ย เอาวิดีโอ วิดีโอใช่ป่ะ
ขอลูกสาวไม่นอน
พูดได้พูดได้พูดได้
อ่า
เจอกันไม่ได้ต้องจุบ ต่อยวันนะคะห้ามกลับ เจอกันไม่ได้ต้องจุบ
ร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาเร็วๆ คิดถึงจังเลย แม่อยู่กับพ่อ น้องเนย
นายกค่ะ
ให้ร่ำรวยเงินทองให้คุณแม่หายป่วยนะคะ ให้มีความสุขนะคะไม่มีอะไรความจะสุขมากเท่าคุณแม่ค่ะ ใช่ไหมคะพี่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ใจหวังตั้งใจ ตั้งฝันไป ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงิ
ทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น ใจให้รู้ล่วงมากคือ อายุยืนหอดโลกหอดไป Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
หอมเขา
นั่นน่ะ
หอมเขา
อยู่เฉย
ไม่
เป็นไร
มันจะเป็นลมแล้ว
เลยค่ะโอกาสให้พี่มีความสุขพี่เนเก็บของ พี่ไก่มาพี่เนเก็บของ เก็บพี่ เฮ้ยเฮ้ยเอากลับปีน เพชรเพชร
มันจะกลับละไอ้ที
ไม่นับแล้วไม่นับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย น้องสาวหงมานี่น้องสาวหง
บ้านแล้ว
ทางนี้ไม่มีเลย
ใครก็ไม่รู้
อันนี้ของใครไม่รู้เนี่ยกล้องเนี่ยรัวแหละเดี๋ยวไปต้องเองแล้วกัน
พี่บิ๊กมาพี่บิ๊กมาพี่บิ๊กนานๆเราเจอกันมาน้องตุ้ยไหนน้องตุ้ย โอ้ยห้อง58อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยย้อนแสงอ่ะ
ถ่ายหรือยัง เราได้กินแล้ว บอกก็ถ่ายวิดีโอ ขอบคุณคนถ่ายนะ พวกพี่ๆเนี่ยแก่กันหมดแล้ว
แม่อย่ายอมค่ะแม่
เฮ้ย สงสัยของคนเนี้ย แม่อย่ายอมนะคะ เกิดมาแล้วทันไปก่อนนะที่สุด
เราต้องไม่ยอมค่ะ
กดเก่งกดทั้งคืนเลย กดทั้งคืนทั้งวันดูสิบานไปหมดเลย หิวข้าวเลยอ่ะ
ขนมจีนอะไร
ใครจุ๊บพี่เขาถามว่าใครจุ๊บ
มีแต่คนถาม
ว่าใคร
ใต้อร่อยมาก
ดูปากนะคะ
สีปากนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ
คนเนี้ยเราก็จุ๊บ
เราแอบรักกันมานานแล้วค่ะ แล้วเจอกันไม่ได้เราต้อง
คนเนี้ยแหละค่ะ
คนนี้ค่ะคนเดียวค่ะคนเดียวค่ะไม่ว่าเขาค้อมาริบูเธอก็จะ
ขอบคุณคนถ่ายนะ
เขาบอกนี้
เดี๋ยวทักทายเพื่อนค่ะเรามีเพื่อนแล้ว นี่เมื่อกี้ยังทักเป็นพี่ปุ๊กอยู่เลยพี่ปูเป็นพี่ปุ๊กนี่พี่ปุ๊กเป็นพี่ปู เห็นหน้าพี่ปูแล้วคิดถึงเค้กเลย ฉัน